ปัตตานีเขต1ประธานสโมสรปัตตานี
นะ
FC
สวัสดีแฟนเพจคริสตัลไลท์สวัสดีแฟนเพจปัตตานี
ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ The Rainbow Stadium
FC ครับวันนี้
สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี
เป็นแมตช์สำคัญเหมือนกันครับ ระหว่างทางด้านของ
กับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ปัตตานี FC ครับ
3 2024-2025 รอบแชมเปี้ยนลีก
กับทางด้านของ ธนบุรียูไนเต็ดครับ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญนะครับ ปัตตานีต้องชนะอย่างเดียวนะครับในวันนี้
มาประนองศึก ธนบุรียูไนเต็ดเสื้อสีขาวกางเกงสีแดง ถุงเท้าสีแดง ดังรายนามผู้เล่น ต่อไปนี้ หมายเลข 4 กิตติพงศ์
หมายเลข 8 ครับคิมจีขอไปครับหมายเลข
หมายเลข 17 จตุรงค์
9 ครับกินจีฮยองครับ
หลงศรีภูมิ หมายเลข
หมายเลข 10 ครับฟิลิเป้นูเนสหมายเลข
24 นราธิป
12 อลงกรณ์สิทธิชัย
เครือธัญญา หมายเลข
หมายเลข 15 ครับอับดุลฮากิมเจสนิ
25 สุรัตน์
หมายเลข 22 ครับอิทธิกรการสร้างหมายเลข 23 ครับนัสรีดือเลาะ
สุริยะฉาย หมายเลข 33 คุณานนท์
หมายเลข 26 ครับ Marlon Silva
เกาทอง
หมายเลข 29 ภูเก็ตเฟื่องคอนครับ
หมายเลข 43 ภัทรพงศ์
หมายเลข 32 อนวากูวิง
เพชรเจริญ
หมายเลข
หมายเลข
42 ครับนฤพลภูมาศ
53 สราวุธบุญรอด
แล้วก็ทางด้านของหมายเลข 90 ครับอิมรอน
หมายเลข 66
ฮายิยูโซครับมาดูทางด้านของธนบุรียูไนเต็ดกันบ้างครับหมายเลข
พัฒพล เสาเพชร
4 ครับกิตติพงษ์แสนพงศ์ครับหมายเลข
หมายเลข 89 ยานพัฒน์
7 ครับ สุรเดชกรันขำ
วรรณทอง
หมายเลข 10 ครับปีตพงศ์
ควีนแคนนอนลังกาสกัดปืนใหญ่นางพญาตานี
พฤกสุพรี หมายเลข 17 ครับจตุรงค์
ปัตตานี
หลงศรีภูมิครับหมายเลข
FC
24 ครับ
เสื้อสีดำ
ธราทิพย์เครือธัญญา
กางเกงสีดำถุงเท้าสีดำ
หมายเลข 25 ครับสุรัตน์สุริยะฉาย
ดังรายนามผู้เล่น
หมายเลข 33 ครับ
ต่อไปนี้
ภูนานนท์เผ่าทอง
หมายเลข 9 คิมจินฮยอง
หมายเลข 43 ครับ ภัทรพงศ์เพชรจรุน
หมายเลข 10ฟิลิเป้
หมายเลข 53 ครับสราวุธบุญรอดหมายเลข
นูเนส
66 พัฒนชน
หมายเลข 12 อลงกรณ์สิทธิชัย
เสาเพชรครับหมายเลข
หมายเลข
89 ยันทัศน์
15 อับดุลฮากิม
วันทองครับถ้าอะไรชื่อมีข้อผิดพลาดประการใดต้องคอมเมนต์กันนิดนึงฮะ
เกสันนิ หมายเลข 29 ภูเก็ตเฟื่องนคร หมายเลข 32 อานุวากูวิง
นี่ครับแม่
หมายเลข 42 นฤพล ภูมิมาศ หมายเลข 90 ธนัน พันธวงศ์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 2 อาจารย์อนุพงศ์
วันนี้กองเชียร์เฮโซนก็เดินทางมาเหมือนกันครับ
แสนโกโก ผู้ตัดสินที่ 4 อาจารย์อานนท์เลาะล่อ
นี่อันนี้บรรยากาศทางด้านของแฟนบอลแล้วก็พาบอลเข้ามาเอาละครับปั่นโค้งๆมาบ้างแล้วลูกนี้โอ้แม่อิทธิกรงานสร้าง
ผู้ควบคุมการแข่งขันครับอาจารย์
วันนี้นะครับลำเลียงบอลไหลมาทางซ้ายกันอีกครั้งคิมจิฮยองลากเข้ามาแล้วใส่ซ้ายโอ้โหตรงกรอบแม่เราก็มือแล้วต้องเคลียร์มา ภูเก็ตเฟื่องคอน โอ้แต่ละขาแล้วตวัดแล้วลากเข้ามาสองแปะมาแล้วขวาโอ้ยแล้วก็ ขวาหู บุรียูไนเต็ดครับจังหวะนี้จับจังหวะบอลมาไม่มีใครครับลูกนี้วางใหญ่เข้ามาแม่สุดปลายมืออิทธิกรการสร้างครับไปจังหวะเปิดมาทางด้านของนราทิพย์ครับเมื่อสักครู่นี้อาจิฮยองครับเดี๋ยวดูกันดูนี้ยังไงโยกเขาขวาแล้วคนที่ขวาโอ้ยได้จบจังหวะแรกของคิมจีฮยองครับ เอาครับมากันอีกครั้งหนึ่งคิมจีฮยอง โอ้โหแล้วก็ขวาโอ้ยเซฟทันปะ จริงๆแล้วแทงทะแยงมาทางขวาโหตัดมาสวยด้วยภูเก็ตเฟื่องคอนลูกนี้ยัดเข้ามาย้อนหลังยังอยู่เอาละครับแม่ลูกนี้แดนกลางอนุวางวิ่งตัดหลังแล้วก็โยกเข้ามาแล้วก็กดที่ขวาโอ้ยฉลับลูกนี้ต้องบอกด้วยฉลับฉลับส่วนบอกว่าธนบุรีสู้ๆครับเอาละครับเปิดยาวมาภูเก็ตเฟื่องคอนแล้วกดที่ขวา เจแล้วก็เจแล้วก็เจว้าวก็แค่วเฮือเอาแล้วตอนนี้ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ โอ้โหเป็นเรื่องแล้วตอนนี้ นี่มาดูจังหวะภาพช้าครับ
ปัตตานี FC
โอ้โหโยนมาจังหวะนี้ครับ
ทำประตูขึ้นนำ
เก็บบอลแล้ว หัวด้วยขวาครับโอ้โหลูกนี้
ธนบุรียูไนเต็ด 1-0
นี่ครับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
จากผู้เล่นหมายเลข 29 ภูเก็ต
โอ้โหภูเก็ตเฟื่องคอนครับ
เฟื่อง นคร
เอาละครับกลับมาชมกันต่อครับโอกาสธนบุรีจะตีเสมอได้หรือเปล่าแล้วลูกนี้เฮาวิ่งออกมาครับทางแข้งโอ้โหแล้วก็โอ้ยแม่จังหวะทำชิงเมื่อกี้นี่เกือบไปเหมือนกันครับแม่สวยสวยสวยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดี๋ยวเลยเอาทุกคนเลยเก็บรายละเอียดทุกคนเลย ไปที่หัวทองใกล้ๆเลย
ปัตตานี FC ยืนหยัดทีมนี้จะไม่ถอยกลับตานีเคียงข้างจะมีชัยชนะ
บังกล้องสองกล้องหันซ้ายไปนิดนึงบัง อ่ะตัดเลยโอเคนั่นแหละเอาละครับยัดเข้ามาครับโอ้โหลูกนี้เข้ามือของสามประตูครับแหมฟรีคิกลูกนี้ของ บัง เอาละครับลูกนี้เปิดยาวๆยัดเข้ามาครับลูกนี้ได้กรอบโอ้โหลูกนี้เกือบไปแล้ว แม่จังหวะมงของจตุรงค์ลูกนี้หวาดเสียวเลยทีเดียวครับ เปิดยาวๆมาครับลูกนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห มาอีกแล้วครับลูกนี้ Marlon Silva โอ้โหแม่2-0ของปัตตานี FC ขึ้นนำไปที่เรียบร้อยครับ มาดูจังหวะภาพช้ากัน มาลอน เตรียม โอ้โห มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ปัตตานี เอฟซี
ลบ
ทำประตูขึ้นนำ
บวกเลย
ธนบุรียูไนเต็ด 2-0
เอาเลยครับ
จากผู้เล่นหมายเลข 26 Marlon Silva
2-0แล้วตอนนี้ครับ อนุวักกูวิ่งแล้วคิมจียองโดนเหนียวเอากันไม่อยู่แล้วลูกนี้กระชากมา โยกเข้ามาแล้วคิมจียองโอ้โหไปริมเส้นเอาไปไถกันต่อแล้วก็มาเอาแต่ละขาแล้วก็ ลูกนี้โอ้โหไม่ถึงไปดีแล้วครับทางด้านของคิมจียอง เอาละครับจังหวะนี้ครับปั่นโค้งๆยัดเข้ามาแล้วก็เข้ามือของอิทธิกรการสร้างครับ ถ้าจังหวะที่แกตัดได้แป๊บเดียว เอาเลยครับลูกนี้ยังอยู่เอาละครับลูกนี้เปลี่ยนแกนมาเอาอีกครั้งหนึ่งไหลมาข้างซ้ายแล้วเหวี่ยงมาหูยน้ำหนักลูกนี้ โอ้โห ดูโอ้โหตอนนี้เหมือนจะมีตัวผู้เล่นที่เตรียมจะลงเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น อัฟดันยามาแล้วก็ซากิดีเนี่ย โอ้โหเอาละครับ ตามเลย หนึ่งเอาละครับลูกนี้ได้กรอบเขตโทษแล้วก็โอ้โหยังอยู่ นี่ครับโอ้โหสาวตู เอาครับ กำลังที่จะเหมือนจะมีรายชื่อเปลี่ยนแล้วก็มีทักครับตอนนี้ทางด้านของโค้ชรุนนี่ก็เข้าไปวางแผนเกมในช่วงเวลาการแข่งขันอยู่เอาละครับกลับมาชมกันต่อเหล่านี้พลิกเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหดูครับขยงมาอัฟดันยามาเหวี่ยงที่ซ้ายน้ำหนักดีเสาสองโห แล้วก็กดที่ขวา เย่แล้วก็เย่แล้วก็เย่ว้าวก็แค่ เฮ้อ เอาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
ปัตตานี FC
ปัตตานีขึ้นนำทางด้านของธนบุรียูไนเต็ด
ทำประตูขึ้นนำ ธนบุรียูไนเต็ด
3-0จาก อดิเทพชัยศรีอนันต์ครับ
3-0จากผู้เล่นหมายเลข 7 อดิเทพ ชัยศรีอนั
โอ้ดีครับดูจังหวะ
นต์
ดีครับจังหวะกระชอกแล้ว เจ้าเดฟอดิเทพโยกเข้าขวาแล้ว
FC เปลี่ยนตัวผู้เล่น
กดด้วยขวาเลยครับ
12 ออก 9 ออกและ
โอเค
21 กับ 25 เข้า
เรา3-3
21
ขออภัยด้วยนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับ ทำไมเพลงยังมีอ่ะ ทำไมเพลงยังมี
ปัตตานี FC ทำประตูขึ้นนำ ธนบุรียูไนเต็ด 4-0 จากผู้เล่นหมายเลข 26 Marlon Silva
ถึงวันนี้ วันที่เราต้องรวมพลังรวมแรงรวมใจเป็นเสียงเชียร์ดังให้ปัตตานี เอฟซีเราคว้าชัยชนะจะเจอใครจากไหนอย่าได้หวั่นเกรง ขอแค่เรามีเรา ช่วยกันเราก็จะผ่านไปได้ มาเถอะพี่น้องปัตตานี เอฟซี มารวมพลังกันให้ทีมฟุตบอล ของเราคว้าชัยเหนือทีมอื่นๆ ขอแค่เรามีเรา ช่วยกันเราก็จะผ่านไปได้ มาเถอะพี่น้องปัตตานี เอฟซี มารวมพลังกันให้ทีมฟุตบอล ของเราคว้าชัยเหนือทีมอื่นๆ ปัตตานี รวมพลังต้องสู้กัน ปัตตานี เสียงเชียร์จะช่วยพวกเรา ปัตตานี ฟุตบอลเราต้องได้ชัย ปัตตานี พร้อมใจกันไม่กลัวใคร